สวัสดีครับผมช่างเบิร์ดครับจากร้านนักบินอวกาศนะครับวันนี้ก็มาพบกับรถเกี่ยวนวดข้าวขนาดเล็กที่มีความนิยมร้อนแรงมากที่สุดในตลอดปีนี้เลยนะครับปี 2564 และถึง 2565 นี้นะครับก็คือเจ้า SRJ3 วันนี้ผมจัดมาให้ 3 คัน มาเข้ามาดูกันซูมใกล้ๆมีคันไหนบ้างมีคันนี้ SRJ3 คันที่1นะครับผมนี่ SRJ3 คันที่1 SRJ3 คันที่2แล้วก็ SRJ3 บวก Swing Driver นะครับผมนะมี 3 คันนะครับทุกคัน 3 คันนี้เป็นรถออปชั่นเต็มนะครับผมอ่ะถ่ายมุมนู้นถ่ายมุมนู้นอ่ะถ่ายมุมไกลอันนี้คือ 3 คันนี้ออปชั่นเต็มคือมีระบบ 1 เกี่ยวเข้าล้มได้เข้าตั้งได้นะครับสไลด์คอซ้ายขวาได้นะครับผมนะ มีระบบสับฟางมีระบบไม่สับฟางได้นะครับผมสถิติตอนนี้ที่พี่คนทำได้มากที่สุดคือวันละ 10 ไร่นะครับต่อวันเลยนะครับผมนะในข้าวปีนาปีนะครับผมทั้งหมดนี้เราก็จะพร้อมสวิตช์25 รายการอย่างที่เคยทำไว้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวทีละ1คันให้ดูกันก่อนนะครับผมเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนเลยนะครับผมนะคันนี้นะ แล้วคันนี้ SRJ3 ไมล์เท่าไหร่259 ชั่วโมงนะครับผม นะครับเริ่มต้นเราก็จะลองสไลด์คอให้ดูก่อนนะครับผม ทุกตัวสไลด์คอได้สังเกตไหมครับว่าคอสไลด์เข้านะครับผม อันนี้สำหรับเกี่ยวเปิดหน้าแรกนะถ้าเกิดเราเกี่ยวหน้าที่2แล้วเนี่ยเราก็จะเลื่อนคอนะครับเพื่อเพิ่มความเร็วไปทางนี้ทางซ้ายมือนะครับผมนะ นี่คือการเกี่ยวจริงๆนะครับความเร็วจะเร็วขึ้นเกี่ยวข้าวได้ดีขึ้นนะครับผมมีเกียร์เดินหน้านะครับผมเป็นเกียร์ออโต้3เกียร์นะครับผม นี่ นะครับสับได้เลยนะครับผมเกียร์นุ่มมากนะครับอันนี้ความเร็วในการเดินคือระดับเกียร์กลางนะ เกียร์กลางเดี๋ยวผมจะให้ดูคันนี้อยู่คันใกล้สุด เดี๋ยวผมจะให้ลอง speed ดูนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราสับเกียร์โดยปกติเราสับเกียร์ไปเร็วสุดนะครับจะเป็นไงนะครับ1 2 3ปื๊ดนะครับผมความเร็วอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ไม่แนะนำให้ขับเวลาเราเกี่ยวข้าวนะครับเพราะว่าสายพานจะอาจจะขาดได้นะเราแนะนำให้เกี่ยวเวลาเดินเท่านั้นนะครับผมอันนี้คันแรกนะครับผมมีเกียร์3เกียร์นะครับผมนะ โอเคตัวนี้ พร้อมใช้งานนะครับผมราคาเดี๋ยวแจ้งไว้ด้านล่างนะ3คันราคาไม่เท่ากันนะ โอเคต่อไปดูคันที่2นะครับตัวนี้เหมือนกัน2คันนี้จะเป็นคู่แฝดกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ชั่วโมงการใช้จะเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าเท่าไหร่คันที่2นะครับเดี๋ยวคันนี้จะให้ดูทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับคันนี้มาดูตัวนี้เป็นไมล์หน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับตัวนี้286 ชั่วโมง259 286นะครับผมลองดูนะครับตัวนี้ออปชั่นเต็มเหมือนกันนะครับก็คือสไลด์คอได้เหมือนกันนะครับผมนะเร่งเครื่อง นะครับผมสไลด์คอได้เหมือนกันเห็นคอเนาะเดี๋ยวเราจะขับบนให้ดูนะครับผมว่าระบบทำงานรถ2คัน3คันนี้สวยมากๆเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับตัวนี้ สวยมากๆเลยนะครับดูนะ เดี๋ยวจะโชว์ตัวให้ดูนะครับผมมองเห็นเนาะ ถอยหลังหน่อยก็ได้ภาพเห็นชัดเต็มไหม เต็มนะโอเคให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม ให้ดูนะครับผมว่า ระบบสวยงามขนาดไหนนะครับผม ภายในนะครับมีถังเก็บข้าวนะครับผม2อันนะครับผม1 2ท่อสกรูเป็นท่อใหญ่นะครับผมสภาพสวยระบบสับฟางอยู่ด้านหลังเดี๋ยวหันท้ายให้ดูเดี๋ยวหันท้ายให้ดูนะครับผม เนี่ยสวยไหมฮะ นี่นะครับผมมีสำหรับบีเกี่ยวข้าวปรับคอรวงอัตโนมัตินะครับผม เลี้ยวหมุนเป็นออโต้นะครับผมนะโอเค แต่คันนี้นะ200เดี๋ยวปุ๊บไปดู นะครับผม ก็สามารถทำเกี่ยวข้าวเท่าไหร่ครับ3ไร่4ไร่ต่อวัน5ไร่ต่อวันมีคนทำได้สูงสุดก็คือวันละ10ไร่ต่อวันเลยนะครับสับข้าวนาปีนะครับ2คันนี้ไม่หลักไม่ถึง300ชั่วโมงนะครับผมนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้เลยนะครับผมบางคนเราเข้ามาเองนะฮะอันนี้ต่อไปให้ดูคันต่อไปนะครับคันตัวไฮไลท์คันนี้นะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับจริงแล้วนะครับตัวนี้เป็นออปชั่นเสริมนะครับเพิ่มตังค์เพียงแค่ 5,000 บาทนะครับผมต่างจาก2คันนั้นนะครับ 5,000 บาทเองก็คือจะมีระบบ swing driver นะครับ swing driver นะมองเห็นภาพไหมเห็นเต็มตัวเนาะไกลไกลไปป่ะไม่ไกลใช่ป่ะ อ่ะ นะครับตัวนี้ระบบ swing driver นะครับทุกตัวต่อให้ไม่มี swing driver ก็เกี่ยวข้าวล้มได้นะแต่อันนี้คือมีช่วยเกี่ยวข้าวล้มทำให้อัตราความเร็วนั้นเพิ่มขึ้นได้นะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูว่าไมล์ชั่วโมงคันนี้เท่าไหร่นะครับผมนะตัวนี้นะครับแถบออปชั่นพิเศษให้คือเป็นก้านร่มนะครับผมนะอันนี้เป็นก้านร่มนะใครบอกว่าไม่มีหลังคาจริงมีหลังคาดูไมล์เท่าไหร่นะครับดูคันนี้ไมล์เท่าไหร่ครับ243 ชั่วโมงนะครับผมคันนี้243 ชั่วโมง นะครับผม โอเคนะครับผมนี่ นะครับผมขยับคอได้นะขึ้นตู้นวด เดี๋ยวตัวนี้จะทำขึ้นตู้นวดตัวเกี่ยวให้ดูนะครับผมนะ นะครับผมมันจะมีตัว swing driver ด้านหน้านะครับตัวเกี่ยวข้าวแบบนี้เขาเรียกเกี่ยวข้าวแบบคอรวงนะครับผมนะสามารถปรับคอรวงเอาอัตโนมัติได้นะครับผม เกี่ยวเข้าหรือเข้าต่างได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องดู นะครับผม ความเร็วในการเกี่ยวก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็คือประมาณ นี่ ปึ๊บนะครับผม เวลาถอยหลังก็ยกงาขึ้นนะครับ สวยมากนะครับผมนะนี่ เวลาวิ่งเกี่ยวนะครับเกี่ยวเข้าต้นนาปีนะสูงๆก็จะเกี่ยวประมาณนี้ นะครับผม นะเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นสนามหญ้าในการรีวิวของเรานะฮะ นี่ นะเดี๋ยวหามุมไม่ได้ เลี้ยวคล่องมากเลยยอมรับว่า มีความนิยมมากนะครับผม SRJ หากันเยอะอยู่นะครับเราก็จัดมาให้นะครับผม นี่นะโอเค ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นรีวิวโดยรวม3ตัวสวยๆนะครับ service 25 service 25 รายการน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกแล้วเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอาจารบีอุดที่อัดได้นะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับผม service ส่งถึงหน้าบ้านนะครับราคาแจ้งอยู่ด้านล่างนะครับใครก็ add เข้ามา add หรือไม่ก็ add ไลน์อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ add ไลน์เข้ามาได้แล้วก็ถามราคามาได้เลยนะครับผมนะวันนี้ผมช่างเบิร์ดรีวิวกับเจ้า SRJ3 ให้กับทุกคนครับสวัสดีครับ